ถือว่าโชคดีได้ร่วมขบวนกับพี่เขาเฮ้ยข้างหน้าไฟแดง67กิโลเดี๋ยวถามเลยดีกว่า มาดูว่าเราจะได้คุยกับพี่เขาหรือเปล่า สวัสดีครับพี่จะไปไหนครับนี่ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศ นี่คือบ้านนอกบ้านนาเรานะท่านผู้ชม นี่ฮะมุมถ่ายรูปสวย ก็เรียบร้อยสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ กับแอดมินบ้านเฮาวันนี้มากินข้าวที่โรงเรียนเก่าก็คือโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์นะฮะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดินทางไปต่อนี่ น้องๆรุ่นลูกทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นอาคาร สมัยผมเรียน ผมต้องยืนตากแดดนะตรงนี้นะฮะผมต้องยืนตากแดดแต่ทุกวันนี้เด็กโอ้โหสบายเลย เป็นบรรยากาศโรงเรียนเก่ากินข้าวเสร็จ เดินทางต่อไป ว่าจะไป กินกาแฟ ชิวๆที่ บ้านาถาวรนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็ไป โรงพยาบาลโนนดินแดง นี่ก็เป็นโรงเรียนอนุบาลโนนฮะ นี่ รั้วสีเขียวๆ แบบว่าผม ไม่ได้ถ่ายคลิป เราลาวอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนะฮะ กลับมาอีกรอบ โอ้ ไม่กล้าเบิ้ลหน้าโรงพักโนนดินแดง ออกถนนใหญ่โนนดินแดงแล้วนะตอนนี้ มุ่งหน้าไป ทางอำเภอละหานทรายก็คือเดี๋ยวจะไปร้านกาแฟ ชื่อร้านบ้านาถาวร ช่วงนี้น้ำมันแพงท่านผู้ชม มาดูได้ว่า ผมจะเติมน้ำมันเนี่ยฮะ แก๊สโซฮอล์95เต็มถัง มันจะหมดไปเท่าไหร่ แวะเติมน้ำมันก่อน คือน้ำมันเดิมมีอยู่2 ขีด ตอนนี้95ลิตรละ40 41 บาทแล้วกันตามป้าย มาดูนะครับว่า 95 เต็มถัง จะเท่าไหร่ น้ำมันลิตรละ40 56 สตางค์ตีไปซะ41 บาท คาดว่ามีโอกาสจะถึง50แล้วเนี่ย300 360แล้ว ก็370ได้9 ลิตร ครับ เต็มถัง370 บาท เรียบร้อยท่านผู้ชม เติมน้ำมันเต็มถังไปโลดไปกินกาแฟกัน นี่ก็เป็นทางหลวงหมายเลข348มุ่งหน้าไปทางละหารทรายครับร้านกาแฟร้านนี้มันจะเด็ดมันจะเจ๋งขนาดไหนผมถึงจะพาท่านผู้ชมไปดู นั่นแหละติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟ บ้านนาถาวร ผ่านไปเลี้ยวซ้ายเมื่อสักครู่ก็ ไปประคำนางรองเราตรงไปเนี่ยเขากำลังทำถนนเลย เขากำลังทำถนนเลยตอนนี้ ถนนสายละหารทรายตาพระยา จากโนนดินแดง มุ่งหน้าไปละหารทราย เนี่ยครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆจะเป็นถนน4 เลนในอนาคตนะฮะ โอ้4 เลนใหญ่โตมากๆเลยข้างหน้ารู้สึกว่าจะมี แก๊งๆพี่ๆมอเตอร์ไซค์ Harley หรือเปล่าข้างหน้าเป็น Harley แน่ Harley ใช่แล้วใส่เสื้อ Harley ไม่กล้าแซงฮะ แต่พี่เขาไปเรื่อยๆนะเราดูถนนแถวบ้านเราไปก่อน ไมโครกำลังขุดเลยตอนนี้ อากาศก็ร้อนที่บ้านเราที่โนนดินแดงเวลานี้อากาศร้อนมากเลย ดูนะความ สวยงามของถนนในอนาคตผมว่าอลังการงานสร้างแน่ๆ รุ่นอะไรท่านผู้ชมใครที่ดูอยู่เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเป็นรุ่นอะไร พี่ๆเขาก็ขี่ปกตินะแต่ดูเหมือนว่ารถเราจะวิ่งแบบ เหมือนเราฝืนไล่อะ สังเกตดูว่า พี่ๆอ่ะ chopper เขาขับเรื่อยๆนะโอ้ยทะเบียนสวยด้วยนะ โอ้ย9969น่าจะไปบุรีรัมย์เหมือนกันนะเนี่ย แถวนี้บ้านหนองกกท่านผู้ชม ว้าย ถนนนี่น้ำ เพราะว่า มันฝุ่นมันเยอะเขากำลังทำถนน ก็ต้องฉีดน้ำนะ อย่างเท่เลย Harley chopper ขับเบาๆตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมันลื่นน้ำ นี่ อัปเดตให้ดูนะครับงานขยายถนน ละหารทราย โนนดินแดงหรือโนนดินแดงละหารทรายนี่แหละ ถนนก็จะเป็นขรุขระไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขับระมัดระวังท่านผู้ชม ขับระมัดระวัง ตอนนี้พี่ๆ chopper เขาชะลออยู่เพราะผิวถนนไม่ค่อยดีเราดูว่า พี่ๆเขาจะบิดแบบทิ้งห่างเราขนาดไหน <laughs> โอ้แสดงว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องถมถนนแบบ ให้สูงกว่าเก่าแน่นอนเลยดูแล้วเนี่ยฮะ พี่นี่ผิวเดิมผิวถนนเดิมนะฮะ เฮ้ย นี่ แสดงว่าถ้าโล่งๆข้างหน้านี่แบบโอ้โหฉีกเลยนะเนี่ย หมายถึงรถ chopper แบบบิดปื๊ดเดียวคือฉีกออกไปเลย ของเขาน่าจะหลาย พันอยู่นะน่าจะพันกว่าซีซีละมั้งนั่นอันนี้ผมไม่มีความรู้เรื่องรถจริงๆแต่ของเรามันแค่650เอง มาดูนะครับพอเลยที่เขาขยายถนนแล้วนะ พี่ๆ chopper เขาจะบิดไปแล้วผมจะบิดทันหรือเปล่า ไปแล้วดูเสียง ฟังเสียงซะก่อน เดี๋ยวเราไปเหมือนกันเดี๋ยวเราไปเหมือนกัน นี่โอ้ยอย่างเท่เลยแต่เราไม่แซงนะฮะ เรา ดูเหมือนว่าเขาจะขยับไอ้ขับแบบสลับกันนะผมก็จะขอสลับเหมือนกัน โอ้รู้สึกเมื่อยพี่เขาเมื่อยแล้วนั่นเอาแล้วปล่อยมือแล้ว โอ้โหอย่างเท่ เดี๋ยวเราจะตามไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะไปแยกทางกันตรงไหนแต่เราจะเข้าสังเกตดูดีว่าพี่เขาขับแบบสลับฟันปลากันอันนี้เทคนิคแบบไหนผมไม่รู้ผมไม่มีความรู้จริงๆ แต่เราจะเข้าร่วมแสดงว่าพี่เขาสลับมุมนั้นมุมนี้ผมก็จะสลับมุมนี้ลองดู เพิ่งรู้นะนี่ ว่าเขาขับกันแบบนี้ นี่แสดงว่าถ้าถนนโล่งๆนี่พี่เขาบิดไปนี่คือหายเลยเนี่ยผมเนี่ยแหละหายเลย นี่คือถนนละหานทรายโนนดินแดงนะท่านผู้ชม ที่ อากาศก็ร้อนต้องบอกว่าร้อนมากๆเนี่ยพี่เขาเหนื่อยพี่เขาเหนื่อย นะ โหเลเวลเราต่างกันเราดูนะฮะเราศึกษาไว้ นี่สองท่อดูเสียงนะฮะฟังเสียงนะ ปับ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 ไปเหมือนแบบเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ ไปแล้วเขาบินแล้วเขาบินแล้วเขาบินแล้ว คือข้างหน้ามีรถพ่วงแล้วก็รถยนต์นะฮะก็เลยการแซงอะไรเนี่ยก็จะแซงลำบากหน่อยเป็นถนนสองเลนสวน ในอนาคตก็คาดว่าจะเป็นสี่เลนเหมือนกันแหละ ที่เขาแซงผมก็ขอแซงด้วยกันผมขอแซงด้วยนะ ผมโอ้โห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 อ๋อเขาหลบหลุม คือผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขบวนของพี่เขาหรอก แต่ขอร่วมเลยแล้วกันไม่กล้าแซง ศึกษาไว้ว่าการขับเฮ้ยเขาขับรถแบบ รถแบบทริปขบวนของรถบิ๊กไบค์รถใหญ่ๆมอเตอร์ไซค์ใหญ่มันก็จะขับประมาณนี้หรือเปล่า เนี่ยชอบคันข้างหลังเนี่ยชอบคันนี้เลยเนี่ย มัน เวลาขับไกลๆน่าจะไม่ค่อยเมื่อยเหมือนรถแบบนี้นะฮะอย่างรถ650ตัวนี้เมื่อยนะฮะขับไกลๆนะครับ เมื่อยแขน เขาทำสัญญาณอะไรเมื่อกี้อ๋อทำสัญญาณแซง อ๋อทำสัญญาณแซงเราก็ขอแซงเหมือนกัน เมื่อกี้เขาทำสัญญาณแซงอะแซงโอ้โห เขามีการส่งสัญญาณมือกันด้วยเมื่อกี้นะฮะ ขออนุญาตร่วมทริปนะพี่ร่วมขบวนขออนุญาตร่วมขบวน นี่ เขาท่าดี อันนี้เป็น ครั้งแรกเลยที่ผมเข้าร่วมขบวนของพี่บิ๊กไบค์ เราไม่รู้จักกันนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าสนุกอ่ะ รถเราเหมือนเร็วนะแต่ว่ารถขบวนพี่เขาเร็วกว่าอีกนี่แหละ โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ ฟังเสียงรถผมจะฟังเสียงรถพี่เขาแล้วมันคนละอารมณ์เลยผมชอบอารมณ์แบบรถคันข้างหน้าแบบปับแต่เขายังนิ่งๆแต่ของเราแบบเหมือนสั่นใส่แล้วนะ ข้างหน้าเป็นโค้งนะพี่ๆโค้งแล้วมี ป้อมตำรวจตรงนั้นไม่รู้ว่าพี่ตำรวจเขาตั้งด่านป่ะ ไม่ตั้งนะฮะ เฮ้ยมีขยายถนนเพิ่มเติม ข้างหน้าของเรา นี่ฮะทหารทรายได้เข้าร่วมปะเข้าร่วมได้นะ <laughs> เข้าร่วมขบวนนะโอ้ไปแล้วพี่เขาขึ้นไปแล้วผมขึ้นเหมือนกันนะ ขอไปเหมือนกันขอไปเหมือนกัน นี่ครับถนนละหารทรายกำลังขยายเลยตรงนี้นะเป็น4 เลน ระวังด้วยนะพี่พี่ พี่ chopper ขบวน chopper นะฮะ ตรงนี้เป็นถนนแล้ว ประชาชนขับรถ ไปให้ไปนะหลายเด้แถวนี้ นี่ถึงตัวละหารทรายแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าพี่ๆเขาจะติดไฟแดงหรือเปล่า ติดไฟแดง พี่ๆเขาจะติดไฟแดงครับ6หน่อยเดียวหน่อยเดียว โอ้ยอย่างเท่เลย ชื่อรุ่นอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆ นี่ ขอร่วมกับขบวนพี่เขาหน่อย นี่รถพี่ตำรวจหลบให้หน่อยโอ้ว่าจะถามอะไรสักหน่อยไฟข้างหน้าเป็นไฟเขียวแล้ว ว่าจะถามพี่ๆเขาหน่อยว่าพี่เขาจะไปไหน เนี่ยเราร่วมขบวนกับพี่เขา ว่าจะถามไม่เป็นไร ก็ถือว่าโชคดีได้ร่วมขบวนกับพี่เขาเฮ้ยข้างหน้าไฟแดง67กิโลเดี๋ยวถามเลยดีกว่า มาดูว่าเราจะได้คุยกับพี่เขาหรือเปล่า เดี๋ยวจะถามเลยแล้วกัน สวัสดีครับพี่จะไปไหนครับนี่ ไปยโสธรมาจากไหนครับ โอ้มาจากกรุงเทพโอ้โห เดินทางปลอดภัยนะพี่เดี๋ยวผมไปกินกาแฟแถวนี้ก่อนครับสวัสดีครับ พี่เขาจะไปยโสฮะท่านผู้ชม รุ่นพี่จริงๆนะครับเปิดหมวกมาเมื่อกี้รุ่นพี่จะไปยโสธรเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆผมจะไปกินกาแฟ <laughs> ขอบคุณมากเป็นทริป เล็กๆสั้นๆที่ขับตามพี่เขาเมื่อสักครู่นะฮะ โอ้ชอบมากเลย ไปยโสธรมาจากกรุงเทพ ขับขี่ปลอดภัยนะครับพี่ครับโอ้โหประทับใจประทับใจ ต่อไปเราจะไปกินกาแฟเลี้ยวมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเราเลี้ยวมาเส้นที่ป้ายเขาบอกว่าไปนางรองแต่เราจะไปบ้านาถาวรนะฮะ โอ้นี่ถนนออกจากละหานทรายที่จะมุ่งหน้าไป นางรอง26 กิโล ถนนละหานทรายนางรองนะครับเส้นนี้นะฮะ สี่เลนเป็นถนนสี่เลน ขอแซงซ้ายหน่อยแล้วกัน ถนนกว้างอยู่ รถน้ำแข็งลงผสมซับ นี่วิ่งเข้ามาถึงแถวนี้ก็จะเป็นถนนสองเลนสวนให้ระมัดระวังใครที่ยังไม่เคยมา มุ่งหน้าไปนางรองก็21 กิโล ต่อจากนี้นะฮะ เราจะไปร้านกาแฟไปกินกาแฟกัน กาแฟเราต้องตรงไปนะท่านผู้ชมถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยป้ายบอกอยู่เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยไปอำเภอนางรองแต่เราตรงไปนะร้านกาแฟที่เราจะไปตรงไปนะเหมือนน้องคนเนี้ย แจ๋ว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 ใส่หมวกกันน็อกเท่เท่ ตรงไปมันอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะฮะบ้านนาถาวร หลายคนว่าเฮ้ยบ้านนาถาวรมันคืออะไรมันคือทุ่งนาหรือเปล่ามันคือร้านกาแฟ มันเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดู ไปด้วยกันไหมน้อง บ้านถาวรชื่อบ้านเนี้ยบ้านน้อยนะฮะเนี่ยฮะป้าย บ้านนาถาวรของเราจะอยู่ด้านขวา พี่น้องชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะ นิยมมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน ผมเห็นในเพจ Facebook ผมมารอบนึงแล้วแต่ไม่ได้ทำคลิปมานี่ก็จะทำคลิปมานี่ถึงแล้วนะฮะ ขวามือของเราวันนี้คนรู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่ครับบ้านนาถาวร นี่ แฮบแวบแวบแวบ นี่คือบ้านนาถาวร จอดรถ เดี๋ยวเราจะเข้าไป สั่งกาแฟกินกัน อันแรกเราก็มาสแกน จ่ายนะฮะ <laughs> ไม่ใช่สแกนจ่าย ไหนอะแอลกอฮอล์ไม่มี โอเค มาเดี๋ยวเราล้างมือกันก่อนเข้าโอเคขอบคุณครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่ผมพูดถึงว่าบ้านนาถาวรก็คือชื่อบ้านถาวร นี่เป็นร้านกาแฟนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสั่ง กาแฟกินโหบรรยากาศน้ำสวยงามมาก นี่ บรรยากาศดี สั่งเป็น black coffee น้ำผึ้งมะนาว ครับผม แล้วเราก็ได้ คิวมา รอสักครู่ก็เดี๋ยวสัญญาณตัวเนี้ยเครื่องตัวเนี้ยจะดังขึ้นเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศ นี่คือบ้านนอกบ้านนาเรานะท่านผู้ชม นี่ฮะมุมถ่ายรูปสวย ถือว่าเยอะมากเลยหูสีน้ำ เป็นไงล่ะ นี่ฮะ อากาศร้อนนะตอนนี้ใครที่อยากถ่ายรูป มาได้มาได้มาได้ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่กับคอนเทนต์วันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทุ่งดอกไม้อีกหนึ่งแห่ง อยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวจะไปถามเอาระหว่างทาง แต่ที่นี่คือ ร้านกาแฟบ้านนาถาวร อยู่บ้านถาวร เดี๋ยวเราชมทุ่งนา ต่อทุ่งดอกไม้อีกหนึ่งทุ่งที่ อยู่ แถวๆเฉลิมพระเกียรตินี่แหละรอชมครับผมสวัสดีครับ